เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเข้าทำเนียบร่วมกับป๋าแล้วก็เวนเกอร์หลังทีมเฮเรียบร้อยนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือหัวใสของซิตี้เนาะก็เข้าร่วมกับกลุ่มสุดยอดผู้จัดการทีมอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วก็อาร์เซน เวนเกอร์หลังพาทีมบุกถล่มคริสตัลพาเลซเมื่อคืน 3-0 นะสวยหรูเลยแมนซิตี้ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ รายาน เชกีแล้วก็ฟิลโฟเดนนะฮะช่วยให้แมนซิตี้คว้าชัยชนะสวยงามเลยลดช่องว่างกับอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงเหลือ 2 แต้มเท่าเดิม จากผลงานในเกมนี้ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าพาทีมคว้าชัยชนะในพรีเมียร์ลีกโดยทำได้อย่างน้อย 3 ประตูเป็นเกมที่ 150 นะครับโดยก่อนหน้านี้แค่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วก็ทางด้านของเวนเกอร์เท่านั้นที่สามารถทำได้ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมแมนยูคว้าชัยชนะได้ 245 เกมด้วยการทำอย่างน้อย 3 ประตูในขณะที่เวนเกอร์อดีตนายใหญ่อาร์เซนอลทำได้ 228 เกมนะครับ ยินดีด้วยนะยินดีมากๆนะครับ เจมี่คาราเกอร์ครับมั่นใจว่าฮาแลนด์ทุบสถิติ 52 ประตูของตนเองได้นะครับ เจมี่คาราเกอร์ครับกูรูของ Sky Sports ครับมองว่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับดาวยิงตัวเก่งของซิตี้เนี่ยอาจทำประตูได้มากกว่า 52 ประตูในฤดูกาลแรกที่แมนซิตี้ในฤดูกาลนี้เนื่องจากพัฒนาทักษะการโหม่งแล้วก็ฝีมือได้ดีมากขึ้นเลย ศูนย์หน้าชาวนอร์เวย์อย่างฮาแลนด์ครับทำประตูที่ 22 แล้วก็ 23 ของฤดูกาลนี้ในเกมที่แมนซิตี้ถล่มพาเลซ 3-0 เมื่อคืนนะครับโดยโหม่งทำประตูแรกก่อนยิงจุดโทษช่วงท้ายเกม ฉะนั้นของเจมี่คาราเกอร์กล่าวในรายการ Super Sunday Extra Time บอกว่า เราจำฤดูกาลแรกของเขาในอังกฤษได้แต่ผมคิดว่าฮาแลนด์อาจจะทำได้ดีกว่านั้น อาจไม่ใช่แค่ในแง่ของจำนวนแชมป์ที่ซิตี้คว้าได้แต่ในแง่ของตัวเขาเอง ฮาแลนด์ดูเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นในทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องของการโหม่งประตูแรกของเขาเป็นสิ่งที่ทางด้านของเฟอร์กูสันคงภูมิใจมันทำให้รู้สึกเหมือนกำลังมองดูอลัน เชียเรอร์หรือเลสเฟอร์ดินานด์นี่คือสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นอย่างมาก ในแง่ของการทำประตูผมคิดว่าเรายังไม่เคยได้เห็นใครทำได้ดีกว่าเขาเลยในเรื่องของการทำประตูคนที่รู้จักตำแหน่งกองหน้าตัวกลางดีกว่าผมแต่ก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเล่นรอบด้านของเขาและการมีส่วนร่วมมากขึ้นในฤดูกาลนี้เหมือนกัน มันทำให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเห็นฮาแลนด์ที่พัฒนาขึ้น ข้อวิจารณ์เดียวที่เราได้รับถ้ามันเป็นข้อวิจารณ์ก็คือเขาเป็นแค่คนทำประตูในฤดูกาลนี้เราได้เห็นอะไรมากกว่าแค่คนที่สนใจแต่การทำประตูนะครับ ในส่วนของบรูโน่ กิมาไรส์เองนะครับก็ถือว่าขอโทษแฟนบอลเลยชี้ว่าแพ้แมวดำซันเดอร์แลนด์เจ็บปวดที่สุดนะครับบรูโน่ กิมาไรส์กัปตันทีมของนิวคาสเซิลครับกล่าวขอโทษแฟนบอลสาลิกาดงเนาะหลังไปแพ้ต่อซันเดอร์แลนด์ 0-1 เมื่อคืนนะฮะพร้อมบอกว่านี่คือเป็นความเจ็บปวดที่สุดเลยตลอด 4 ปีที่ค้าแข้งในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค กองกลางชาวบราซิลอย่างกริมาไรส์ครับเคยริมรสความพ่ายแพ้มาก่อนนะกัปตันทีมนิวคาสเซิลรายนี้ถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อทีมของตนเนี่ยพ่ายแพ้ในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับเมื่อปี 2023 ให้กับแมนยู แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่กิมาไรส์ครับให้คะแนนความพ่ายแพ้ในเกมที่แพ้ซันเดอร์แลนด์เมื่อคืนเนี่ยว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดที่สุดในรอบ 4 ปีของเขาที่สโมสร จากนั้นของกิมาไรส์บอกว่า ข้อความทั้งหมดในห้องแต่งตัววันนี้คือทำเพื่อแฟนๆและเราทำไม่ได้มันน่าอับอายและน่าหงุดหงิดสำหรับผมมากเพราะเรารู้ว่าเรามีทีมที่ดีกว่าพวกเขามันชัดเจนสำหรับผมแต่เราไม่ได้เล่นเหมือนทีมที่ดีกว่าในวันนี้นั่นคือทำให้ผมรู้สึกโกรธ ความพ่ายแพ้ 0-1 ครั้งนี้สร้างความเสียหายมากกว่าความพ่ายแพ้ในเกมเยือนก่อนหน้านี้กับโอลิมปิกมาร์เซย์เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เวสต์แฮมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่เอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือของนิวคาสเซิลเองครับถึงกับกล่าวขอโทษหลายครั้งหลังจบเกมในการแถลงข่าวหลังเกมการแข่งขันเขาบอกว่าการแพ้ในบ้านของคู่ปรับตัวฉกาจเป็นเรื่องหนึ่งแต่การแพ้แบบน่าอนาถต่อทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแบบนั้นแย่มาก ทุกความพ่ายแพ้ย่อมมีการวิจารณ์แต่ครั้งนี้จะดังและรุนแรงกว่าเพราะเกมและความสำคัญของเรา เรายอมรับอย่างเต็มที่และนั่นคือเหตุผลที่มันเจ็บปวดมากมันน่าผิดหวังสำหรับแฟนบอลของเราและผมก็ขอโทษนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของกิมมาไรส์แล้วก็จากด้านของเอ็ดดี้ฮาวนะครับ ก็คือขอโทษแฟนๆเลยว่าแพ้แมวดำซันเดอร์แลนด์ครั้งนี้เจ็บปวดมากๆนะครับ ไม่น่าจะแพ้แต่ก็แพ้นะฮะ